สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะพาน้องๆมาชมการสาธิตการย้อมสีแบคทีเรียนะครับ การย้อมสีแบคทีเรียเราทำขึ้นเพื่อต้องการศึกษา morphology ของแบคทีเรียภายใต้กล้องจุลทรรศน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดรูปร่างและการจัดเรียงตัวของแบคทีเรีย โดยปกติแล้วแบคทีเรียจะมีลักษณะใสนะครับ แสงสามารถส่องทะลุผ่านได้นะครับทำให้การศึกษา morphology ของแบคทีเรียภายใต้กล้องจุลทรรศน์แบบ Light Microscope นะครับ มองเห็นเชื้อแบคทีเรียได้ยากขึ้นนะครับ จะทำให้การศึกษา morphology ของแบคทีเรียได้ง่ายขึ้นนะครับ เราต้องทำการย้อมสีเพื่อให้เห็นแบคทีเรียได้ชัดเจนนะครับ การย้อมสีมีหลากหลายวิธีนะครับ ขึ้นอยู่กับการศึกษาว่าเราต้องการศึกษาอะไรครับ วันนี้พี่จะนำสองวิธีในการย้อมสีนะครับ มาสาธิตให้น้องๆดูนะครับ ได้แก่วิธีที่หนึ่งนะครับ เป็นวิธี Simple Stain นะครับ หรือย้อมแบบสีเดียวนะครับ วิธีการนี้จะเป็นวิธีการที่ง่ายนะครับ สามารถมองเห็นรูปร่างของแบคทีเรีย ขนาดและการจัดเรียงตัวของแบคทีเรียได้ครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับ วิธี Gram stain นะครับ วิธีนี้ก็สามารถมองเห็นรูปร่างขนาดและการจัดเรียงตัวของแบคทีเรียได้นะครับ และนอกจากนั้นยังสามารถอาศัยความแตกต่างของชั้นผนังเซลล์ของแบคทีเรียนะครับจำแนกแบคทีเรียออกเป็นสองกลุ่มนะครับ คือแกรมบวกและแกรมลบนะครับ โดยวิธีการนั้นจะทำยังไงเราไปชมกันเลยนะครับ เรามาเริ่มทำการทดลองกันได้เลยนะครับ เริ่มจากการเตรียมสไลด์แบคทีเรียเพื่อนำไปใช้ในการย้อมสีแบคทีเรียกันนะครับ เริ่มจากการจุดตะเกียงแอลกอฮอล์เพื่อทำการ sterilize loop นะครับ โดยนำ loop มาเอียง สี่สิบห้า องศากับเปลวไฟนะครับ แล้วทำการเผาให้ทั่ว loop นะครับ ให้เกิดการร้อนแดงนะครับ หลังจากนั้นเราจะพัก loop ไว้ให้เย็นนะครับ ระหว่างนี้นะครับ เราก็จะนำสไลด์ขึ้นมานะครับ เพื่อทำการ label ชื่อเชื้อที่เราต้องการใช้ย้อมในวันนี้นะครับเมื่อ label เสร็จแล้วนะครับ เราจะหยดน้ำหรือน้ำเกลือนะครับ ลงบนสไลด์หนึ่งหยดนะครับ เพื่อให้เรา smear ได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่าหยดเยอะนะครับ เดี๋ยวสไลด์เราจะแห้งช้า ในกรณีที่เอาเชื้อมาจาก broth นะครับ เราจะทำการหยด broth เลยนะครับ ไม่ต้องหยดน้ำลงไป แล้ว smear ได้เลยครับ ครับ หลังพอลูปเย็นตัวลงแล้วนะครับ เราก็จะนำลูปที่เรา sterilize ไว้เมื่อกี้นะครับ มาทำการเขี่ยเชื้อ มา smear บนสไลด์นะครับ โดย smear ให้กระจาย ให้ทั่วสไลด์เลยนะครับ smear ให้กระจายที่สุดนะครับ ระวังเชื้อมันไปกระจุกตัวอยู่บริเวณเดียวครับ ครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้เชื้อตัวเดิมนะครับ เราก็ ไปเขี่ยเชื้อได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเชื้อคนละตัว เราก็ต้องทำการ เปลี่ยนลูปนะครับ ครับ เมื่อ smear เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการเผาลูปนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อ ครับ นี่ก็คือทำการ smear เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็ทิ้งไว้ให้แห้ง แล้วก็สามารถนำไปย้อมเชื้อ แบคทีเรียได้เลยครับ หลังจากที่สไลด์ที่เรา smear เมื่อกี้นะครับ แห้งแล้วนะครับ เรามาทำการย้อมสีได้เลยนะครับ โดยวิธีที่หนึ่งนะครับ คือการย้อมสีแบบ Simple Stain นะครับ เริ่มจากการจุดตะเกียงก่อนนะครับ เพื่อทำการ fix สไลด์ นำ forceps นะครับ คีบสไลด์ที่ แห้งแล้วนะครับ มาทำการผ่านเปลวไฟประมาณ หนึ่งถึงสาม รอบนะครับ เพื่อทำการ fix เชื้อ ให้ติดกับสไลด์นะครับ เมื่อติดเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการหยด methylene blue นะครับ สีที่เราใช้ในวันนี้นะครับ ลงบนสไลด์ให้ท่วมนะครับ บริเวณที่มีเชื้อ ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ ถึง หกสิบ นาทีนะ หกสิบ วินาทีนะครับ ครับ เมื่อครบ สามสิบ วิแล้วนะครับ เราจะทำการล้างสี ด้วยน้ำประปาหรือน้ำกลั่นนะครับ เมื่อล้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็ผึ่งให้สไลด์แห้งนะครับ แล้วก็สามารถนำไปส่อง ดูภายใต้กล้องจุลทรรศน์ได้เลยครับ ครับ เรามาเริ่มการย้อมสีวิธีที่สองกันเลยนะครับ คือ การย้อมแกมนะครับ เริ่มจากนำสไลด์ที่เราทำการ fix ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาทำการผ่านเปลวไฟเพื่อ fix เชื้อให้ติดกับสไลด์เช่นเดิมครับ ผ่าน หนึ่งถึงสาม รอบเช่นเดิมนะครับ หลังจากนั้นทำการหยดคริสตัลไวโอเลตนะครับ เป็นเวลาหนึ่งนาทีนะครับ หยดให้ท่วมสไลด์เลยนะครับ ครับ เมื่อครบหนึ่งนาทีแล้วเราจะทำการล้างสีออกนะครับ ด้วยน้ำประปาหรือน้ำกลั่นนะครับ เมื่อล้างเสร็จแล้วนะครับ เราจะหยด สีแกมไอโอดีนนะครับ ลงไปให้ท่วมสไลด์เช่นเดิมครับ เป็นเวลาหนึ่งนาทีนะครับ ครับ เมื่อครบหนึ่งนาทีแล้วเราก็ทำการล้างไอโอดีนออกด้วยน้ำประปาหรือน้ำกลั่นเช่นเดิมครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะล้างด้วย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์นะครับ เพื่อล้างชั้นไขมันของแบคทีเรียออกนะครับ แล้วตามด้วยน้ำประปาหรือน้ำกลั่นทันทีนะครับ ขั้นตอนนี้ควรระวังนะครับ เนื่องจากถ้าเกิดเราหยด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์นานเกินไปนะครับ จะทำให้ได้สีเพี้ยนนะครับ หลังจากราดแอลกอฮอล์และล้างด้วยน้ำประปาแล้วนะครับ เราก็หยดซัลฟานินนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หยดให้ท่วมสไลด์เช่นเดิมนะครับ เป็นเวลา สามสิบ วินาทีนะครับครับ เมื่อเวลาครบแล้วนะครับ เราก็ทำการล้างออกนะครับ ด้วยน้ำประปาหรือน้ำกลั่น เช่นเดิมครับ หลังจากนั้นก็ทิ้งสไลด์ไว้ให้แห้งนะครับ แล้วสามารถนำไปส่องภายใต้กล้องจุลทรรศน์ได้เลยครับ ครับ เป็นไงบ้างครับในการย้อมสีแบคทีเรียยากหรือง่ายครับ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถทักเข้ามาถามได้เลยนะครับ และขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณครับ